ครหลายคนอาจจะมองข้าม WOS ห้าสิบ plus เพียงเพราะชื่อรุ่นของมัน
สิ่งที่ดีของ WOS ทั้งหมดไม่ขาดไปอย่างเดียวก็คือระบบรางสไลด์
กล่อง มีเครื่องมีแท่นชาร์จมีแบตลิเธียมสองก้อนแล้วก็มีกระบอกจับสองแบบ มีคู่มือการใช้ แล้วก็มีของแถมอีกมากมาย มี O-ring ไว้ให้เปลี่ยนแล้วก็มีประแจหกเหลี่ยมนะครับ O-ring เอาไว้ใช้ตอนไหนเอาไว้ใช้ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ไปนานๆแล้วมันมันเริ่มแบบไม่ไม่หนืดไม่รู้สึกว่ามันไม่ตึงมือนะครับเพื่อนๆสามารถเปลี่ยน O-ring ได้
ความยาวของเครื่องอยู่ที่ สิบสาม เซนความกว้าง สาม เซนกระบอกใหญ่อยู่ประมาณ สามสิบเก้าสี่สิบมิล
ส่วนตรงหัวโค้งอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ผมต้องบอกเผื่อเพราะว่าตัววัดของผมมันไม่ค่อยดีนะเพื่อนๆ
ส่วนกระบอก
ตัวเครื่องอยู่ประมาณ สามสิบสาม มิล
มือของผมยาวอยู่ สิบเจ็ด เซนกว้างอยู่ที่ แปด เซนนะ
กระบอกตัวใหญ่นะครับ จับให้เพื่อนๆดูนะครับว่าใหญ่ไหมนะครับ เวลาเราจับก็ประมาณนี้นะครับ ประคองเข็มประคองเข็มนะครับ มันจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวเล็กนี่คือผมชอบเลยนะครับ เข้ามือมากนะครับ ถ้าสักนานๆนะครับ เพื่อนๆชอบเล็กๆเนี่ย จับดีมากนะครับ เข้ามือมากนะครับ วิธีใช้ง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อน เข็มที่ผมใส่อยู่เป็นเข็ม เก้า เอ็ม ถ้าเป็นข้างบนเนี่ยเป็นไฟธรรมดา เปิดใช้งาน สี่จุดห้า นะครับ เครื่องแรงไม่ใช่ปัญหานะ กดแช่ไว้นะครับ มันก็จะขึ้นเร็วหน่อยนะครับ ยังขึ้นได้อีกเรื่อยๆนะครับ แต่ว่านี่ก็แรงพอแล้วนะ ผมไม่ค่อยอยากจะรันเครื่องผมแรงนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ปกติใช้ข้างบนก็ได้ กดสองทีมาเป็นระบบเฮิร์ตข้างล่าง อันนี้คือจังหวะนะครับผม เพื่อนๆจะสามารถปรับรอบได้แบบละเอียด เพื่อนๆอยากให้มันช้าก็ช้าได้นะครับ ช้า ช้าสุดๆ นี่ครับ กดแช่ไว้นะครับ เพื่อมันจะขึ้นเร็วนะครับ กดสองครั้งนะครับ มาที่ไฟนะครับผม ปรับไฟได้นะครับผม setting ที่ผมชอบใช้ก็คือ หกโวลต์ เจ็ดสิบ เฮิร์ตซ์ นี่คือ setting ที่ผมชอบชอบใช้มากที่สุดแล้วนะครับ
ไฟไฟหกนะครับ ใช้อยู่ที่ หกสิบเก้า เฮิร์ตซ์นะครับผม รอบช้าๆอันนี้ก็เสร็จนะครับ แบตหายไปแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผม ประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ เรื่องแบตเนี่ยไม่ใช่ปัญหา เรามาดูเส้น คมๆเนียนๆนะครับสำหรับเส้นเล็กเส้นอะไรนะครับสำหรับวิธีชาร์จก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็หันหัวขึ้นนะครับ ทางเล็กนะครับ แล้วเราก็ไปเสียบกับคอมพิวเตอร์แบบ หรือเราจะใช้อะแดปเตอร์ก็ได้นะครับ เราจะตั้งชาร์จไว้แบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆกลัวล้มก็นอนไว้ก็ดีกว่านะครับ มันก็จะมีแบตบอกนะครับ เต็มหรือยังนะครับ ถ้าเต็มแล้วเราก็ถอดออกได้เลยนะครับผม อย่างเช่นตัวนี้ปุ๊บผมถอดออกนะครับ เพราะว่าเต็มแล้วนะครับ
สิ่งที่ผมไม่ได้ขาดไปอย่างเดียวก็คือระบบรางสไลด์ ข้างในจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สามารถปรับ stroke ได้ ส่วนผมเนี่ยจะตั้งไว้ที่สี่นะครับผม เพื่อนๆระวังนะครับ เวลา ควรปิดเครื่องก่อนนะครับ เพราะว่า
ถ้าเผลอมือไปโดนนี่บันเทิงเลยนะเพื่อนๆ
ซึ่งระบบรางสไลด์เนี่ย มันทำให้เครื่องนิ่ง ทำให้เข็มนิ่งนะครับ ขึ้นลงได้อย่างนิ่งนะครับ นอกนั้นมันแทบจะเหมือน แปดสิบ ทุกอย่างนะครับผม ถ่านเอ่ย นู่นนี่นั่นเอ่ยนะครับผม ใน rate ราคานี้ทำไมผมถึงไม่ไปซื้อ เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือไป แปดสิบ mini ใจหลักเลยก็คือ money นะครับผม เงินนะครับ ก็คือผมมีเงิน rate อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าถามว่าทำไมเงินผมอยู่ rate ประมาณนี้ทำไมผมไม่ไปเอา เจ็ดสิบ นะครับ หรือไปเอา หกสิบ นะครับผม ซึ่ง หกสิบ เจ็ดสิบ ก็ rate ราคาใกล้ๆเคียงกันนะครับผม คือตัวนี้คือเป็นตัวใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆไปเอา หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ เพื่อนๆจะไม่ได้ระบบเฮิร์ตนั่นเองนะครับ ระบบเฮิร์ตมีอะไรบ้างก็คือเพื่อนๆสามารถเอาไปทำงาน dot ได้นะครับ จัดจังหวะได้ ส่วนเรื่องปรับ stroke เนี่ย เพื่อนๆรู้อยู่แล้ว WOS เขาเก่งในด้านปรับ stroke แต่ก็มีความจุกจิกนิดนึง ถ้าเพื่อนๆเป็นคนขี้เกียจหมุนเข้าหมุนออกนะครับผม Direct ปรับ stroke ตอนเนี้ยที่ดีที่สุดน่าจะเป็นของ WOS นะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นระบบใบพัดนะครับ มันจะมีความ soft อยู่ในตัวนะครับผม มันจะมีความนุ่มอยู่ในตัว ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันแข็งหรือเนี่ย ความนุ่มความเนี่ยมันจะทำให้เวลาเราสักเนี่ยมันจะไม่ได้ติดเร็วเหมือนระบบ Direct นะครับ คือคือระบบ Direct เนี่ยมันจะติดเร็วนะครับ แต่ การปรับ stroke เพื่อนๆอาจจะเสียเวลาในการถอดถอดแล้วก็ปรับนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเก่ง stroke ไหน มันอาจจะไม่เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่จะเอาไปทำงาน realistic แต่มันก็สามารถทำได้นะ ไม่ใช่ว่ามันมันไม่เหมาะ แต่ว่าถ้าคนที่เก่ง stroke จริงๆเนี่ยที่จะแบบตรงนี้ใช้ตรงนี้ปรับนู่นปรับนี่ปรับตลอดเวลาเก่งเนี่ย ไอ้ตัวนี้จะไม่ตอบโจทย์เลย เพราะว่าเพื่อนๆจะปรับ stroke ทีเพื่อนๆต้องถอดออกมานะครับผมเนี่ยผม เพื่อนๆต้องถอดออกมาปรับข้างในนี้เลยนะครับ เพื่อนๆจะต้องถอดออกมาปรับ stroke ตรงนี้นะครับ มันคงไม่เหมาะถ้าเพื่อนๆจะถอดเข้าถอดออกเพื่อปรับ stroke แล้วก็สักนะครับ แต่ถามว่ามันทำงานได้ดีไหมมันทำงานได้ดีมาก แบตอย่างที่ผมเคยบอกไปในหลายๆคลิปนะครับว่าระบบแบตหรือไอ้เจ้าถ่านเนี่ยบางคนก็เรียกถ่านแต่ให้เข้าใจไว้ก่อนว่าไอ้นี่มันคือแบตนะครับ มันคือแบต ลิเธียมนะครับ ก็คือ มันทำออกมาให้เหมือนถ่านแต่มันคือแบตนะเพื่อนๆมันไม่เหมือนกันกับถ่าน มันมาในรูปร่างของถ่าน แต่มันคือแบตให้เพื่อนๆจำไว้ว่ามันคือแบตนะครับ ความจุ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ถามว่าเยอะไหม ก็ ประมาณ เอฟ เค นะครับผม เรื่องแบตเนี่ยเราสามารถซื้อเปลี่ยนหรือซื้อเพิ่มได้เยอะ มันดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ข้อเสีย มีไหม ก็อาจจะมีแต่ว่าส่วนมากถ้าเป็นนะเนี่ย ถ้าเป็นระบบถ่านแบบเนี้ยที่มันเป็นแบตเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันจะยาว มันก็เลยจะทำให้เครื่องเนี่ย แต่ส่วนมากเครื่องเขาก็จะไม่ทำให้มันถ่วงหลังมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเบา เพื่อนๆอาจจะต้องไปมองหาเครื่องที่มันเป็นแบตแล้วก็มันก็จะตัวเบาๆนะครับ อย่างเช่นไอ้พวก แมสพวกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแบตอยู่ข้างล่างตัวเล็กๆเงี้ย มันก็มีปรับตรง stroke หลายตัวนะครับผม แต่วันนี้เราพาเพื่อนๆมาดู WOS ห้าสิบ plus สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ราคาที่ผมได้จ่ายน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าเยอะ เยอะเลยนะครับผม หากเพื่อนๆกำลังตัดสินใจอยากได้ หกสิบ หรือ เจ็ดสิบ อยู่เพื่อนๆลอง ตัดสินใจดูว่าถ้าเพื่อนๆคิดเหมือนผมนะ ไม่เอารางสไลด์แต่มาได้ระบบเฮิร์ตนะครับ ในราคาประมาณเท่าๆกันนะครับ เพื่อนๆก็ จะได้สิ่งที่ผมพูดไปในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จะไปกดที่ไหน หรือถ้าเพื่อนๆมีโค้ดส่วนลดเนี่ยก็กดในแอปส้ม หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีก็สั่งกับผมก็ได้นะครับ มีราคาส่วนลดแน่นอนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมมาถึง หนึ่งแสน subscribe แล้วขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะครับ